ฉันรักเธอ วิกเตอร์ แต่เธอไม่ใช่ของฉัน เจ้าสาวซอมบี้ส่งสัญญาณให้วิกตอเรียขึ้นมาบนเวที วิกตอเรีย เธอนำมือของทั้งสองคนมาประกบกัน แต่ในเวลานั้นท่านเอิร์ลกลับปรากฏตัวขึ้น เขาพยายามแย่งตัววิกตอเรียไป เอมิลี่จำท่านเอิร์ลได้ทันที สมัยก่อนเขาคือคนที่ใช้ข้ออ้างเรื่องการแต่งงานฆ่าเอมิลี่และปล้นเงินเธอไป วิญญาณทั้งหมดโกรธมาก แต่เรื่องของโลกมนุษย์วิญญาณไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงได้ ต้องให้คนเป็นแก้ไขเอง เอามือออกจากตัวเธอ ข้าต้องฆ่าเจ้าด้วยงั้นสินะ วิกเตอร์ รับไว้ โทษที เนื่องจากอาวุธต่างกันมาก วิกเตอร์จึงพ่ายแพ้อย่างรวดเร็ว เมื่อท่านเอิร์ลกำลังจะแทงเขา เจ้าสาวซอมบี้กระโดดมาขวางหน้าวิกเตอร์